สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ทิดแดงคนไข้พามาเบิงภาพนำโชคลาภเด้อ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายสำนักหลายอาจารย์ที่เพิ่นมาล่าสุด นะครับเงินเทวดานี่ครับทิดแดงเพิ่งสิเห็นวังบ่กี่นาทีที่ผ่านมา นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยพี่น้องครับแนวทางของยายตุ้มเนาะนะครับเลขผีน้อย มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์มูนี่ละนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ มาเริ่มต้นกันที่แนวทางของยายตุ้มนะครับใบนี้สิบหก อ่ามีนาคมพี่น้องครับเด่นข้างบนเพิ่นนี่เก้ากับเจ็ดนะครับสามตัวสามเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดเจ็ดสามนะครับแล้วก็ข้างล่างเพิ่นเด่นสามกับเจ็ด สามศูนย์ สามเจ็ด สามแปด เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่นะครับใบนี้ของยายตุ้ม แล้วก็ใบนี้เป็น ข้างล่างชุดเต็มเพิ่นนะครับสามเจ็ด สามศูนย์ สามแปด สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าแปด แล้วก็ถัดมานี่เป็นของแสลงห้ามกินยายตุ้มนะครับหกหนึ่งห้ากับเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องหลายคนจ้องเลยนะครับเพิ่นรอถ้าเบิ่งว่าของแสลงยายตุ้มวันนี้สิเป็นหยังว่าซั่น นะครับ ไปไว้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตามมาด้วยอ่าผีเมินนะครับเมินบุพเพสันนิวาสพี่น้องผม สิบหกมีนาคมนะครับ ห้าหนึ่งเก้า เจ็ดสี่สอง สามเก้าห้า เก้าศูนย์เจ็ด สองสี่สองห้า สองหนึ่ง สามหกกับสามศูนย์นะครับพี่หมื่น แล้วก็ถัดมานี่แอดจอยจ้าพี่น้องผมนะครับเด่น ศูนย์ สอง แปดแล้วก็สี่ ห้า หกเนาะนะครับเด่นเพิ่นนี่ครับ สามตัวเพิ่นกันนี่ละนะครับพี่น้องครับแอดจอยจ้า ผีน้อยมอบโชคเลขผีน้อยนะครับพี่น้องหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า นะครับโอ้ห้าเก้าในวังหันนี่ของแสลงยายตุ้มเนาะห้าเก้าเก้าห้า สามตัวศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์ห้าเก้าแล้วก็หนึ่งห้าเก้านะครับ อันนี้ของอาจารย์แอดแพนแพนผ้ารวยสามเจ็ดเจ็ดสามกันสองเจ็ดกับหกเจ็ดเด้อ นะครับอาจารย์แอดแพนแพน อันนี้ของเอลานะครับพี่น้องครับ ยาสีปทุมมา หกแปดสาม หกแปดสอง สามแปดหก แปดหกแปดสามแปดสองข้างล่างนี่ห้าศูนย์กับห้าแปดนะครับ นะครับสองแปดหก สามแปดหก ห้าแปดหก ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหกนะครับเน้นแปดหก เอลาพี่น้องนะครับอันนี้เพิ่นก็ตัดลงมาให้เน้น ข้างบนข้างล่างนะครับ เน้นตัวเดียวนี่ก็แปดหกนี่แหละนะครับ นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยพี่น้องครับ ห้าสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สี่สอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่สองนะครับนี่หางเด่นนะครับ แล้วก็แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสี่ หกสี่สอง หกห้าสองนะครับนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยพี่น้องครับ มาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์สามกับสี่เด้องวดนี้นะครับแล้วก็เลขมักส่วนตัวเพิ่น เก้าสามสี่ เก้าสามสาม ศูนย์สามสี่ครับ สองเก้าสามนะครับมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ของอาจารย์แอดประกอบนะครับเพิ่นเน้นให้ เจ็ดสองเก้า สองเจ็ดสองเก้ากับเจ็ดเก้านะครับอาจารย์แอดประกอบ อาจารย์แอดหนุ่มเด่นเก้านะครับเก้าสองเก้าสาม สองสาม สองเก้าสามนะครับสามตัว แอดหนุ่ม ตามมาด้วยอาจารย์ตะผ้าโชค แปดหกสาม แปดห้าสามกับเก้าศูนย์นะครับอาจารย์ตะ อาจารย์พรระเด่นนะครับพี่น้องครับนี่ละนะครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์แอดพรระเด่นนี่ก็แคปไวเดอร์นะครับ อันนี้อาจารย์โกยบ้านได้ชุดพิเศษของเพิ่นนะครับพี่น้องครับชุดพิเศษของอาจารย์โกยบ้านได้ นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแอดพิมพ์นะครับพี่น้องครับ แอดพิมพ์พี่น้องผมนะครับพี่แดงขออนุญาตไปไว้เด้อพี่น้องสนใจใบใดแคปไว้เด้อพี่น้องผม เอายายแล่นะครับพี่น้องครับยายแล่นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเลขมงคลงวดนี้เจ็ดสามกับหกห้าเด้อพี่น้องเจ็ดสามและหกห้าเด้อ นะครับ อันนี้อาจารย์ติ๊กผ้ารวยพี่น้องครับอาจารย์ติ๊กผ้ารวย ตามมาด้วยสายด่วนนะครับของอาจารย์มังกรเมไรนะครับสามเจ็ดสามแปดนะครับสายด่วนวงในเพิ่น อาจารย์อุดมธัญญาหารพี่น้องครับหกสองแปด สี่เก้าสาม สองแปดเก้าสามกับเจ็ดหนึ่งนะครับอาจารย์อุดมธัญญาหาร เอาพาพี่น้องมาที่เงินเทวดาบาตนีนะครับ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้างบนวิ่งห้าพี่น้องห้าแปดหก แปดหก ห้าหก ห้าแปดนะครับนี่เด่นก็มูเดอร์ตัวหนังสือเอ่อสีแดงๆนี่นะครับตัวเลขสีแดงๆนี่ แล้วก็ถัดลงมาหนึ่งศูนย์สอง ศูนย์สองสาม หกห้าหก แล้วก็แปดสี่สามพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาตำแหน่งแปดสี่สามนี่แหละเพิ่นมาอ่าเพิ่นให้อีหยังเนาะ ให้อีหยังเนาะเลขท้ายเก้าสี่นะครับมาอยู่นะครับแต่ว่าหลักร้อยบ่ถึงงวดที่ผ่านมานะครับอยู่ตำแหน่งนี้แหละกันที่แดงจำบ่ผิดเด้ เอาข้างล่างวิ่งสองนะครับสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามนะครับข้างล่าง ถัดลงมานี่เป็นตัวกันนะครับศูนย์หก หกหก เจ็ดสี่ เก้าห้ากับเก้าหกเด้อ เอามูลแนวทางของเงินเทวดานะครับพี่น้องแคปไวเดอร์นะครับเนี่ย เงินเทวดาเนาะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยมะม่วงนำโชคนะครับพี่น้องครับเด่นหกนะครับแอดมะม่วงนำโชค อาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เลขออกวันอาทิตย์เพิ่นว่าเก้าสองแปดสาม เจ็ดหนึ่งหกเจ็ด ห้าแปดกับหนึ่งสี่นะครับ แนวทางใบนี้นะครับของ เอ่อ แน่ที่แดงคือจำสื่อเพิ่นบ่ได้แอดวิสนดอกโอ้ยเนาะ สี่สามหนึ่ง หกสามเก้า หกสามศูนย์นะครับ สามหกสามศูนย์ สามเจ็ดเก้าเจ็ด ฝากเลขฝันหาสี่หนึ่งนะครับของแนวทางของแอดวี ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นำนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน พิจารณาเบิ่งพี่น้องนะครับสำหรับเงินเทวดาคิดว่าพี่น้องหลายท่านก็น่าจะบ่ทันเห็นงวดนี้เด้ ที่แดงหาอยู่ว่าสั่นนะครับว่าสิได้ได้เพิ่งสิเห็นบางบ่กี่นาที เอามันหมานเด้อพี่น้องนะครับบายนี้ก็ได้ขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคน นะครับสวัสดีครับ